ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้เลยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงลำดับที่1เลย เป็นรถคุณหมอใช้นะครับเจ้าของดูแลอย่างดีสภาพดีใช้น้อย Mitsubishi Lancer ซีเดียครับคันนี้ปี 2002 เครื่องดีเกียร์ออโต้เป็นตัวท็อปเลยนะครับมีแอร์แบ็กด้วยเบรก ABS เกียร์ CVT ครับเข้านิ่มนวลภายในเบาะผ้าสีครีมสวยมากๆเลยภายนอกก็ สีบรอนซ์ทองเดิมโรงงานครับสวยเต็ม 100% สีสวยสีเต็ม กับราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นนะครับขายเงินสดครับ 79,000 บาทคุ้มๆ เครื่อง 1,600 CC ครับเกียร์ออโต้ระบบ CVT ใช้น้ำมันล้วนครับเบนซิน 9195 สมุดคู่มือบุ๊คเซอร์วิสมีให้ครบๆเลยนะครับ รถเดิมๆมือเดียวป้ายแดงเลยเจ้าของดูแลดีมากครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆหน้าหลังเดิมๆไม่มีชนหนัก ล้อแม็กขอบ15นะครับช่วงล่างแน่น เบาะผ้าสวยสะอาดทะเบียนพร้อมโอนเลยภาษี66นะครับ ออกขายเงินสดที่ 79,000 บาทเท่านั้นเองคุ้มๆ ห้องเครื่องเดิมๆนี่ครับไม่มีรอยชนคู่มือบุ๊คเซอร์วิสมีครบครับเจ้าของดูแลดีมากเลยครับรถเดิมมาก ประตูเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับพิกัดดูรถอยู่นิมิตใหม่ครับโรงพยาบาลคลองสามวา มินบุรีครับก็นัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถเปิดเข้าไปอ่านกันที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับห้องโดยสารสะอาดเบาะสวยสภาพดีเหมือนใหม่ สมบูรณ์พร้อมใช้งานได้เลยนะครับครบคุ้มมากครับแผง control ตัดลายไม้ด้วยสวยงาม เครื่องดีเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า สนใจก็สายตรงเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ